เอาเริ่มจิ้มครับ สองดอกก็ยังดีครับมื้อนี้
เอา เอา สัญญาณที่ดีเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ย ดอกนี้
ตัวนั้นสามเอาเลยเมื่อกี้ดอกแรกพี่นี่ครับผมโอ้งามๆเลยครับผม
1 2 3จ้า
เป็นน้ำเลยครับผม โอ้ยเป็นเงาเลยครับนี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่8 สิงหาคมปี67เนาะจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กวันนี้พาเขาไปหาเห็ดคือเก่าละจ้าพิกัดขึ้นมา
คิดฮอดภูฮอดเขาอีกคือเก่าครับผมข้ามมากินฮอดอดบ่ได้ครับผม
<laughs> เว้นในมือเดียวเป็นบ่
แม่นครับผม
ค่ะตามรุ่นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้า ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปนะครับผมไปลุ้นเบิ่งครับผม
ไปเมื่อได้ขึ้นภูสิป้ายสัมภาระเนี่ยนี่พี่น้อง
นี่ครับผม
ต้องพายซอยกันค่ะ อาหารการกิน
เอาขึ้นหลังภูขึ้นมากอะ พอแล้วล่ะครับผม
ดอกแรกแหกมัน
ดอกแหลกแหกหมานไปเลยครับผมมื้อนี้ เป็นเห็ด
ลิปสติก
โอ้ลิปสติกครับผม
โหลดหนึ่งผลด้วยจ้ะ
ตั้งว่าล้อหนึ่งแล้วครับ
นี่
นี่ครับผม
โหลดหนึ่งก็ดี ดีกว่าบ่เห็นเลยอ่ะ
แมน ดอกแหลกแหกหมานครับผม
หลอดแรกแห่งหมาน <laughs> เห็ดพึ่งตอง
โอ้ดอกงามอยู่ครับผม
ที่ว่าเห็ดพึ่งขมิ้นเนาะป้าด
ดอกงามไหมครับ
ขางามขายาวแห้งจ้ะ เอา
เห็ด
สัญญาณที่ดีเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม เห็ดผึ้งแดงขาลายครับผม
ออกใหม่เด้อจ้ะนี่
ออกมาอีกครับผม แต่ก็จะเสียออกลายไปเลยเนาะครับ
<laughs> เด้ โอ้โหว่าสิมีหน่อยมีหลายหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แต่โหว่าเป็นกำลังเหลื่อม เป็นสัญญาณที่ดีแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ดอกนี้เมื่อกี้เขียบเพิ่น
เห็ดปวกตาบครับผมไม่กิ๊กไปอีกคมหนึ่งนะครับผมจะจิ้มเองครับผม อึ๊บอึ๊บ โอ้ ดอกงามๆครับผม นี่ครับ
ปาด จุ่มกันอยู่นี่จ้ะพี่น้องเห็ดเพิง
เห็ดผึ้งขาลายครับผม
เพิงขาลายจ้ะ
หรือเห็ดผึ้งเหมือนแอร์เนาะ
นี่จ้ะเพิงขาลายเลือดจ้ะ เพิงเลือดเพิงขาลาย จุ่มกันอยู่นี่3 อันนี้ไว้เห็ดเจือนี่เลยดอกนึงไอ้
อะไรปะ
ไอ้คมใหม่ดึงขึ้นมา ไอ้จักดอกใน4 ดอกเนาะดอกที่หาเอาไปได้จ้ะพี่น้อง อ๋อเห็ดละโงกจ้า
โอ้ จูมเนาะ จูมน้อยๆครับพี่น้อง บานเพิ่นบ่
บานเพิ่นพุ่นเปื่อยถิ่น
โอ้ย
เป็นเสือนะ
แม่นครับ กอแดงครับผม
ก็เลี้ยงแกงหวาน อุ้ย
เนี่ย
<laughs> ผัดขาหยาว
ออกเก็บเลยเมื่อกี้ดอกนี้หมูดุดหล่มครับผม
พี่น้อง หมูดุดหล่มเลยจ้ะนี่ ห้อยเพิ่นหน่อยเนาะ
พี่ ห้อยเพิ่นดุดกินบักกอครับผมพูน
อันตรายอันตรายพี่น้อง ดอกจ้ะ
ดอกนี้งามแฮงครับ
จ้ะ อุ
ดอก้นี้
ย ดอกนี้ซ้ำกำปั้นเลยจ้า แบบสวย ดอกบานๆอยู่น้ำใบ
ตัวนี้
เอ้ย
ดอกแตกกระจายเลยเนาะ
ปนอิ่ม ท้องเพิ่นขาวอยู่อ้าย
<laughs>
อันนี้ซื่อๆหมดซื่อๆจ้ะ
โอ้ย
ดอกนี้ก็สวย
ไปเกิดทางนะครับผม
จ้ะ โอเค เจอแล้ว
เห็ดหลังแหล่ครับผมสาวแหล่บ้านหน้าเนาะ
สาวเละสาวเละ แม่นจ้ะ
นี่ครับผมโอ้งามๆเลยครับผม
เอาเลยเนาะ เอ้ย โอ้ยทรงงามเลยตัวละ
ขาขาวๆเลยครับบัดนี้
ทรงสวยอยู่ตัวละ นี่
กำลังออกใหม่อีกเนาะครับ
แม่นกำลังออกเข้าขึ้นมาหลายหรอเพิ่นบ่ค่อยออก
ไม่ใช่ ขาวๆนี่เพิ่นออกใหม่ด้วยนี่
ตำกันนะ <laughs> เออ
เขาสีเลยบัดนี้
เอาสีละจ้ะ
สีเล่ๆ
สาวเละก็สีละเละละอ้าย
นี่เด้
ไปตองตูมตัวนั้นแม่นบ่ หอยมีกัน
นี่
<laughs> กล่องกระซันไปซะแล้วเนาะ
<laughs> สีอีกบ่โอเค มันแมนอยู่ไปจ้ะ แมนบ่
จากแรกพวกกิ๊กก็เป็นคนเปิดแม่นอยู่ค่ะบ่แม่นเฮ็ดสาวเละเฮ็ดเบียร์ นี่จังแม่นจ้ะ
ดอกเพิ่นกำลังออกใหม่ครับผม
แม่นจ้ะ
ตรงนี้งามครับ
งามบ่อายแน่เนี่ย
งามขาเพิ่น <laughs> ต้องแต่เห็นกับว่างามตัวเนาะครับ
ถ้าก็เห็นสาวเหล่ก็ว่างามไว้เลยบ่
งามงามครับ
อ้าวมัน สีส้ม
พี่ไม่คิด
เอาใส่ให้ดู
จ้าจ้า
แต่เมื่อกี้เห็นคนละดอกเมื่อกี้เห็นดอกไหนพี่ๆเป็นจุ่มอยู่นะ จ้ะ อ้ายเบิ่งกระตา อัปเดตกระตาให้จ้ะพี่น้อง
งามๆเนาะ
จ้ะ
กอแดงอีกบ่
แม่นจ้ะ
เอากอแดงแกงหวานนี่ครับผม
มันจงไว้ดอกหนึ่งจ้ะ
แบบงามเนาะ
จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เป็นจังไรเนี่ย
ติดกัน
เพิ่นสิแตกสองแต่มันดอกเดียวเนาะ
แม่นครับ เพื่อนคิดดินขนาดดอกนี้ครับผม
อีกดอกจ้ะ ดอกนึงจ้ะ
<laughs> ขาต่ำเนาะ
ขาต่ำหน่อยขาใหญ่เดี๋ยวละพุ่นนะ ดอกหน่อย
พกไว้
อนาคตเฮาตัวนี้
<laughs> อนาคตบ่
จ้ะ
เปิดเบิ่งแบบนี้
เอ้ย นั่น
สองดอกดูกันครับผมโอ้ยงามแฮงครับผม
อุ้ย มีดอกน้อยๆเพิ่นอีกดิ
แม่นพกไว้เด้อ
อุ้ยหมดหมดหมด จ้า
สีงามแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
กำลังเข้าสีครับผม
พี่อีกไอ้สองดอก แล้วก็
พกไว้ก่อน
เอาได้จ้ะ
เอ้าหมวกหลุด
ขาเพิ่น โอ้ยแดงดีแฮง
จำก้อมเนาะ
จ้ะ
ตัวนั้นสามเอาเลยเมื่อกี้ดอกแรกพี่
หนึ่งสองสามสี่ไปได้ไอ้
สี่บ่
สี่แล้วเนาะ
ตัวนั้นเพิ่นติดกันเนาะ
แม่นจ้ะ มีสองตัว ยังมาตรวจมาใส่ตะกะเตียนบ่ จ้ะ ก็แดงจ้า
ตัวแดงแกงหวาน
จ้า จึบ จ้ะ อีกจ้ะ
เปิดใบตอง
เปิดใบตองออกมาก็จะเห็นเพิ่นจุกุ อีกสองไอ้ พาดเหี่ยงกันแบบนี้
นี่เป็นลองทรง
งามหลายเนาะเหี่ยงกันลองซองเลยเนาะ
นี่
จ้า
โอ้ย ดอกงามนี่เป็นแม่งแม่
กินสีไปเลยเนาะ
กินสีเบิด
เอ้ยงามแต่ทางนี้จ้ะ
ใส่เมื่อกี้ เพิ่งแดงขาลายบ่
งามจ้ะ
เอาเพิ่งแดงขาลายครับผม
มีจิกงางกายบ่เบิ่งเลย
นี่ครับผม
พูนอีกดอกนึงเพิ่นพันได้ตื่นอยู่ บ่ทันได้ตื่นหรือว่าแม่งกินจนหลม
โอ้ยคือเกิดทรมานแท้เนาะ
<laughs>
กำลังโผล่ไปตองครับผม
กำลังผุดเนาะไอ้เนาะ
นี่ครับ
อ้าวดอกนี้ ดอกยังดีแต่ขาด่างเบิด
<laughs> แม่งกินครับผม
ผึ่งแดงขาด่างจ้ะ
<laughs> เบิ่งมีกิ๊ก โอ้ยแม่งกินขนาดเนาะ
เกิดหน่อยเกิดหน่อยแน่เลยรอบนี้รู้สึกว่าสีน้อยกว่ารอบประหารอีกดิ
เกิดหน่อย แม่น
อันนี้เหลือแต่ขา จ้ะนี่ดอกน้อย
ดอกนี้ก็แม่งกินแหวกเบิดครับผม
<laughs> ส่วนตัวละคันมีน้อย อันแรกก็อยาก จ้ะ นี่จ้ะ ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดดอกพี่น้อง ขาอยากด่างหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ก็ออกบ่หลายเนาะอ้าย แต่ก็พอได้ไปเรื่อยๆ อยู่เนาะ
แม่นครับ ดอกนี้งาม
งามไม่แมงกินเนาะ
แม่นครับ เอาอยู่ในไต่ไม้พุ่นครับผมมื้อนี้
คือจะบ่เห็นอ้ายไต่ไม้
เนาะ
จ้ะ พุ่นอีกดอกนึงอ้าย
หาดอกปอดยากครับมื้อนี้ แมงไม้มากหลาย
หวาน
<laughs>
อีกดอกจ้ะ
ถือกัดอีกคือเก่าครับผม
กัดอยู่
แต่บ่หลายปานใดเนาะ
จ้ะ
มึงเนี่ยครับ ตอนนี้
พี่น้อง เห็ดสาวแหล่
สาวแหล่บ้านนาครับผม เป็นหมู่อยู่ครับ แต่ว่าบานอยู่ครับ บานพอดีอยู่ครับ พุ่นเนาะ เมื่อกี้เนาะ พุ่นไปพุ่นอีกครับ
พุ่นจ้ะ
เข้าใกล้ๆ พุ่นแล้วครับ จังสิเห็น เอ้า เมื่อกี้เก็บปานนี้
ใส่อีกคนละตาหน่อยเนาะ
แม่น เอาตาใหญ่ใส่
ตาหน่อยให้
ตาหน่อยงามแล้วครับ
ตาใหญ่ มีเห็ดหวาน
เอาเก็บเลยครับ เริ่มเก็บไปได้ทีเลยเมื่อกี้
โอ้ย หมด
หมดก็พอหมดเด้อพี่น้องมื้อนี้
หมด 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 หมดงามบ่อ้าย
มดงาม มดงาม มดงามดำ ตัวกัดได้ มันตัวไตได้บัด
ตัวกัดได้
เพิ่นสิมาเฮ็ดหยังเนาะ มากินดอกเห็ดบ่
จังว่าดิ ย่านฝนพากันสิอพยพปะจ๊ะ
อพยพเฮ็ดบังให้บ่
พี่
พี่ เอานี่ก้อนกิ๊ก
เอาให้บ่ แต่อ้ายเด้อ
โอ้ แบบหลายหมด
ป้องกันตัวเองไผมันเด้อ
เดี๋ยวแต่บ่ แล้วแต่ เต็มมือแล้วบัดนี้
เต็มมือแม่กิ๊กคือกัน
พี่ แม่กิ๊ก เอาดอกนี่ โอ้ เห็นเห็ดก็มีอุปสรรคเนาะ มีหอดมดอันนี้พี่น้อง
เพิ่งเก็บเพิ่งฝ่าวพี่น้อง มด
หมดหลาย
มดงาม
ฝนสิตกบ่จักเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย นี่เป็นจุ่มอยู่เนาะ
จุ่มแล้วมีทั้งจุ่มทั้งบาน เครื่องจิ้มแจ่วจ้ะ เห็ดหนังแหล่เนาะ
แม่นครับ บางอันก็เหลืออยู่แหวกหนึ่งครับผม สงสัยสิแม่นบักหอยเรือมากินครับผม หอยเรือ หอยเลื่อย
หอยเรือ
หอยเรือ
<laughs> อันนี้เมืองเลดปะ
แม่น
โอ้ รอเล็ก คนเมืองเลด ลองสิได้เนาะ หอยเรือ พี่น้อง พอกี้เพิ่นคนเมืองเลด
ครับผม นี่ ไม่คิดเอาตัวนี้ก่อน
เมื่อกี้เกิด เมื่อกี้คนน้ำเยิน
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง งามแฮงอ้าย หน้าท้องเพิ่นขาวจนพูนเลย โอ้ย เสียดายเด้
เหลือแต่ดอก
หนอ หนอ หนอ
บ่มีหมดดอกตัวนี้
ก็ที่เกิดมันกัดอยู่นี่ติล่ะ กับฝ่าวตั้งแต่น้ำหมดพุ่นเอาดอกนี้ใส่ตาบ่ถือ
พี่
พี่
เนี่ยดอกนี้ก็ไม่กิน
ดอกได้
นั่นแหละ
ที่กูเห็นนี่ บ่ได้ดอกอันนี้
บ่ได้ก็เป็นเชื่อไป บ่ได้ตรงนั้นคิด
ได้
ได้แล้วบ่โอ้นี่ ผลเนาะ
จ้ะ ก็บ่ได้เอาแต่ตัวนี้ จ้ะ บ่ได้คือกัน จุ่มเพิ่นจ้ะ บ่ได้ดอก อันเดียว ต่อไป
แม่นครับ ลูกจูมเพิ่นออกตั้งขางกันมาเรื่อยๆอยู่ครับ ถือว่าเป็นหมู่ใหญ่เติบอยู่เนาะเดี๋ยวนี้
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็บ่ค่อยเห็นดูปานใดครับผม
ออกบ่ทันเบิดทุกหอมไอ้
แม่นแต่เก่าเพิ่นหลายเด้ครับ ผมไม่กิ๊ก
นี่เด้
เอาใช่ล่ะ
นี่
โอ้เป็นจูมเพิ่นนั่น
ฮะ
คนนี้เมื่อกี้ คนเท่าไหร่
บ้านบ่
บานกับจูมเด้นี่ จูมจูม
บ้าน จ้ะ
อุ้ยดอกนี้งามแฮงครับผมขายาวขาวจนพูน
สองดอกนี่แบบงามเลยนะ
นี่ครับ เป็นดอกงามก็งามงามเลยครับผม
ดอกนี้จ้า เป็นสีหลุมๆจักหน่อยหัวเตะบ่ จ้ะ
เอาน้องดำครับผม
น้องดำดอกแรกของมันนี่อวบๆหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย
งามคักเนาะ
งามแห้งจ้ะนางเอกผู้จอง สุดยอด
เตียงหนาดอกเป็นงามเด้อครับผม จ้ะ
เห็ดปวกจ้า
ปวกตาบกันนะครับ
แม่น
ตาสองดอกครับผม
ไก่กันเนาะ เอาตัดขาเพิ่น จ้ะ อ้าว ลิปสติกหลอดนี่มาบ่ทันตอนจูมเนาะ
<laughs> บานหนึ่งเนาะ
มาจ้ะ มันก็เอา
เห็ดก่ออีกครับผมเอาดอก เอาไว้ได้ดอกเด้อพกไว้ก่อน
ปกไปไว้สู
พกไว้พกไว้
ปกกระปก
จ้าเอาไปเลย
เฮ้ย ดอกนี้ ขายาวค่ะขนาดจ้ะ
ตัวนี้เป็นหลังแหล่ครับเมื่อกี้
แม่นอีหลี
อุ้ยหลังแหล่แบบออกม่วงๆเนาะ
สีชมพู จ้ะ น้องดำ ปื๊ด
แบบขาวอวบๆอีกคือเขาครับ
ปาด
จิ้มจิ้มไม่กิ๊ก
ดึงบ่ออกเลยแน่นแห้ง้
โอ
จ้ะ ดำนี้บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
กำลังพอดี
จ้ะ
นี่ใบใหม่ปกอยู่ในอีกหนึ่งดอก
เฮ้ย
แบบอวบด้วยครับนี่
แบบนี้แม่จังเต็มปากเต็มคำอ่ะ
<laughs>
งอกจ้า
เอาระโงกครับผม
พอแล้วพอแล้ว
โอ้เกิดมาแบบใดอีกเนาะครับผมไปขู่เลยได้ครับนี่
แพ็คคู่แพ็คคู่
แบบงามๆเลยครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปกันครับผม เอาเริ่มจิ้มครับ สองดอกก็ยังดีครับมื้อนี้ เพราะว่า
<laughs>
ส่วงขึ้นมาส่วงหนึ่งบ่เห็นเลยเนาะ
บ่เห็นจ้ามันนี้เห็น มันนี้ได้จักดอก3-4ดอกแล้วบ่
แม่นครับ
สี่แล้วเด้เมื่อกี้ว่า มันก็ถือช่วงเพิ่นไหวไปแล้วเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ สวยๆจ้ะ
น่า เอารวมได้หลายเห็ดครับผมมื้อนี้
ใจสิเต็มตาเฮาแล้วจ้ะ
แม่นครับผม
น้องดำ น้องพอในตื่นคือกันปีดอกนึงไอ้
กำลังตัวปอติแปะเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกใหม่ๆเรื่อยๆอยู่ครับผม
เตะบ่หลายจ้ะดอกนี้
โอ้ยเป็นเงาเลยครับนี่
เฮ้ย กิ๊กได้ยินเสียงยางบ่อยู่ทางคน
เสียงยังไง
เสียงคือลิงหรือหมูเนี่ยสักอย่างนึง
โอ้ กูกากูกาเลยบ่
เป็นเงาเลยเนาะ
แม่นครับผม
แม่นแต่เราเป็นเถียงกันอยู่ทางผมค่ะ
เป็นงามเลยครับผม
นี่ก็แม่นอ้ายงามหน่อย
ขายาวๆเนาะงามนั่งกระติกตัวน่ะ
ตัวนี้มันเป็นงามทั้งเทิงเนาะตัวนี้งามทั้งล่างรุดละจ้ะ
แม่น
นี่จ้ะอ้ายกายกล่องไป เอากล่องกายไป กล่องกายกับกายกล่องเดียวกันบ่
<laughs> สองเนาะดอกใหญ่ๆเพิ่นครับผม
ยังคงเป็น ยังคงเป็นอมตะก็คือน้องดำ
พอได้เล่มเนาะ
จ้ะ
อากาศก็ครึ้มเข้ามาอีกแล้วฟ้าห้องไกลๆเหมือนครับผม
ฟ้าห้องบาทหนึ่งขึมเลยเนาะ
แม่น
จ้ะ จ้ะ พี่ก็
นี่ดอกน้อยๆใบตองปกนี่บ่ต้องเอาเพิ่นเด้อ
บ่เห็น
เอาไว้หั่นละ
จ้ะ
แล้วก็ดอกใหญ่ๆ
ดอกนี้บ่ดอกเดียวกันบ่
ดอกเดียวกัน
พูดอีกดอกหนึ่ง
ใส่
ขาอุ้มลูกคุก
เอา
นี่
เจ้าดอกหน่อยเพิ่นก็มีอยู่ได้ไม่คิด
บ่เห็น
น้อยๆเบิ่งหญ้าเพิ่นดำ
อีกจ้ะ ดอกนี้อบๆอยู่เนาะ อีกหนึ่งดำจ้า โอ้ขาเพิ่น งามอยู่ตัวนี้อ้าย
โอ้ดอกนี้ งามอยู่ครับผม
จ้ะพี่อีกสามอ้าย
โอ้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 ตามไม้ตามตอกไปแล้วครับพี่น้อง
ตาม
กำลังไปตาหักเนาะ
แม่นจ้ะ
ตอกออกแตกๆอยู่ครับผม
พอดีแซ่บได้นี่
แม่นครับ
นิ่มดีค่ะทำนี่ คำละดอกดอกละคำไปเลย
เห็ดกออีกครับผม หลอดไตค้อนเลยผมเมื่อกี้
ตัวคนละฟังกับอ่ะ
เนาะ
ดอกบานแล้วจ้ะแต่ว่าก็ยังงาม
พี่ดอกนึงเมื่อกี้
ได้แล้ว
นี่ดอกนิดหน่อยนี่เอาได้บ่
ได้แล้วเนาะ ขายาวแล้วเด้ เห็ดแดงจ้าอ้าว
หอยเนาะ
จ้ะ
โอ้ยเป็นตาเย็นนะเพื่อนครับพี่น้องที่พาอวยกลับแล้วเด้อครับผม หาน้ำทางเมื่อนี่แหละครับผม
ไปเย็นน้ำเพลิน
เป็นตาเย็นน้ำเพิ่น
ไปแม่
เพิ่นครับกล้วยเพิ่นลงนอนน้ำ ไปครับรุ่นน้ำทางเมื่อสิมีเห็ดได้เก็บปะครับผม ไปครับผม
นี่เห็นหนึ่งดอกหนึ่งดอกอ้าย
เอาน้ำทางลงเมื่อครับผม เพิ่นให้ดอกหนึงเนาะทางลงเมื่อนะครับผม
จ้า สวยๆเลย
เห็ดกอครับผม
จ้ะ อ้าว
เพิ่งแดงข้ามมาจากไหนครับผมดอกหนึง หรือเพิ่นสิเป็นคิวต่อไปอีกบ่เลยครับ
จองคิวไว้บ่จักอ้าย อ้าวอีกดอกจ้า
แต่ว่าแม่กินแห้งงามอยู่ครับผม
จ้ะ
จะเป็นแม่งกินแสบเนาะมาหากินคูดอกกันเลยครับผม กระดอกบานกันครับผม
มีบานแล้วจ้ะ โอ้ขางามเลยอ่ะ
ท้องขาวเนาะ
จ้ะ
นี่อ้าวแต่งสีสันมีทั้งดำทั้งขาวทั้งเหลือง เอาลุ้นน้ำกันไปน้ำทางลงเมื่อนี่แหละครับผม
ดอกบานจ้ะ
ไปครับ นี่มีอีกดอกหนึงครับผมทางลงเมื่อครับผม
โอ้ดอกไงตัวไร
เบิ่งนี้ครับดอกแบบนี้ครับผม
เอ้ยดอกสวยเลย
แต่ว่า
แต่ว่าห้องนี้เธอละดอกเนาะ
แม่นครับ
แถมให้เธอละดอก ขอบคุณค่ะ
คุณมันเป็นดอกเดียวได้ไม่กี่บาทที่ดอกนึง
อ้าวดอกนี้สองใบ
สองรอบนี้เห็นสองบาท
ขอบคุณค่ะอีกรอบสอง <laughs> ทุกที่เห็นแต่ดอกเดียวดิ
เนาะ เอ้ย
อู้ ขากรอบไอ้ไม่ได้ตัดเลย เห็ดปวกนี่นะ
ปวกตาบตัวนี้มีกี่ แม่นบ่
แม่น โอ้ย
โอ้ยขาคือตกปอกแท้เนาะ
มันขาการ์ตูนบ่
โอ้ยดอกขาง
โอ้ยเพิ่นแมงกัด แมงกัดขาเพิ่น โอ้ยขาเป็นไหไปหน่อย มีหน้าขาวจ้ะ
ขาวดินนี่ครับผม
หน้าขาวจ้าเฮ็ดเก็บเห็ดหน้าขาวทางลงมาเนาะ
แม่นครับผมก็ออกมาทันหลายดอกครับผม แต่ก็พอได้เล่มนี้เนาะ
จ้ะ
สอนสองบ่
ส่วนสอง
ถูกกฎหมาย
ถูกอยู่จ้า
<laughs> สอนสองคือกันครับผม
สองดอก
โอ้เพิ่นบ่ค่อยฝนถือ
บ่ถือฝน
เพิ่นปานใด
ฝนบ่ค่อยฝนถือ
บ่ค่อยต้องนึก เอาเก็บเล่มไปแล้วครับผม พอเมื่อคืนฝนก็บ่ตกเนาะ
จ้า
พุ่นครับผมจะให้แม่กิ๊กเล่มไปนำครับผม ก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเบิดขุดออกเด้อครับผม อ้าวเห็ดตะไคร่นะครับผมเพื่อเบยถึงครับผม ถึงหิน แต่ว่าก็ บ่แม่นหินนะครับเป็นโพนดินแหละครับแต่ว่าเป็นรอบข้างมันเป็นหินครับผม พลานหิน นี่สองดอกงามเอาเลยแม่กิ๊ก
เนี่ยอยู่คุณ
นี่อยู่พี่บ่เอา ยางนำทางลงเหมือแล้วครับผมโอ้ยจะเป็นปวดขาลายพี่น้องยาง
ปาดแบบได้นี่อ้ายบ่ได้โอออกเลย มันแหน่นอิงติ่ง
งัดตั้งเทิงลงมาเพิ่นหักใหม่เพิ่นหัดไว้
ปาด
นี่ครับผม เอ้ยปนหอมๆนี่คือเก่าครับ
จ้ะ บ่ได้เบิดดอกซ้ำอ้าย
เนาะ
เพราะว่าเพิ่น หากไม้หาดแห้งนะ ไปเป็นเฉือเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ ไปเที่ยวอ่ะ
ทางยางเลยจ้า
มันทางยางคือมีเห็ดแดงนาด้วยครับโอ้ยดอกแบบงามเลยครับผม
งามไม่ได้นะ
ผลครับ
ว่ามันแดงเกาะเลย
หมูเพิ่นครับ
อีกดอกนึงเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ เอา
ลังแหล่
สาวเหล่จ้า
ลังแหล่ลังม่วงครับผม
เหล่พระลานเนาะ
แม่นครับ
อีกใบ
แม่นครับ
สาวเหล่อีกจ้า นี่จ้ะ
สาวแหล่แถวป่าหั่งพระลานเกิดเนาะ
จ้ะ
โอ้เขาทาอยู่ครับ
เกิดจนบานแล้ว จ้ะ
พี่อีกไม่กี่พี่
สาม
น้ำสองหินครับผม
ศอกหินเนาะ
สอกหินสอกหยังไปครับ
ศอกหิน จ้ะ
จุ่มเพิ่นเนาะ
จ้ะ
แบบงามด้วยครับจุ่มเป็นหลัง
เฮ็ดหลังแหล่
หลังแหล่
สาวแหล่จ้ะ
เอานี่ครับผมมีน้ำหงหน่อยๆว่าหันฝนลิ้นมาน้อยหนึ่งด้วยครับผม
จ้ะ สาวแหล่
หลังแตกก็อยู่กลางแจ้งหลายครับผม
นี่จ้ะ
กำลังพ่นดินขึ้นมาก็มีครับผม
นี่อ่ะ
บ่ได้ลงมาเบิ่งจักเทื่อจักเพิ่นออกตอนไหนครับผมโตเปื่อยแล้วก็มีเนาะ
จูมไงนี่นี่ แม่นจ้ะ โอ้อันนี้ทำทรงจูม แต่ไม่ได้จ้ะไป3จ้ะ สาวแหล่จ้ะ
ยังเก็บเห็ดอยู่แถวเลาะป่าหั่งพระลานป่าหั่งด้วยครับผม เก็บน้ำทางลงเมื่อนี่แหละครับผม ยังเลาะเบิ่งเรื่อยๆอยู่ครับผมไม่กิ่งย่างไปก่อนนี่แหละครับ พอมันออกเห็ดหลังแหล่นะครับผมหลังแหล่หลังหม่วงครับผม ไปเบิ่งอีกครับผมมีบ่ครับทางผลครับผม
หลายดอกด้วย
หลายดอกอยู่ครับอยู่นี่แต่ว่าจะเลือกเอาครับผมที่ได้เบิดที่บ่ครับผม
เอาดอกนี้ก่อน
ดอกนี้ได้ครับผม
โอ้งามเลยเนาะ
แม่นครับ
พี่อีก ดอกนี้อ่านไม่ได้ ดูดิดอกนี้ จุ่มอยู่จ้ะ
ดอกนี้ได้เนาะครับ
จ้ะ ดอกนี้ แข็งอยู่ตัวละ อีกดอกจ้ะ เอาดอกนี้ก็แข็งทองขาวอยู่จ้ะมาสรุปได้4พุ่นจ้ะ ดอกที่5นี่ก็ อู้แข็งดีอยู่ตัวละทองขาวจูนพูน ดอกที่6ลูกเพิ่น
โอ้ดอกสีนี้นี่งามครับผม
นี่จ้ะ ต้นนี้กำลังพอดีแต่ละ
เอาครับผมได้เวลาพากลับบ้านแล้วครับผมมาเบิ่งผลงานกันเลยครับผม ฝนฝ่าบ่เป็นใจครับมื้อนี้ ฟ้าห้องอยู่หึมๆอยู่ครับผมครึ้มมาเบิดแล้วครับ
จ้า ผลงานของเรามื้อนี้ สมกับโปกิกคืนหอดปลาคืนหอดเขาอยู่จ้ะพี่น้องหมานอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ได้2กระตาเต็มๆเลยจ้ะพี่น้อง กระตานี่เป็นเห็ดคัดเด้อจ้ะคัดสวยๆจ้า เป็นเห็ดแดงกอเห็ดผึ่งแดงคาลายเฮาก็ได้หน่อยเนาะ
แม่น
แดงคาลายออกใหม่จ้ะแต่ว่ากับบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องกำลังเห็น ก็ประมาณเกือบ10อยู่ดอกค่ะ10กว่าดอกอยู่ดอกจ้ะ เป็นเห็ดแดงกอเห็ดละโงกก็ได้บ่หลายจ้า เป็นเห็ดเผิงเขากำน้ำเนาะเผิงสีชมพูได้ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง ส่วนกระตานี่เป็นเห็ดบานเนาะจ้ะเห็ดบานกับตูมผสมกันเลยจ้ะตานี่เป็นเห็ดนาแลทั้งเห็ดนาแลพระลานทั้งเห็ดนาแล โฮมเห็ดกอเนาะโฮมกอเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ ผลงานถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง
หมานอยู่ครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าเป็นคลิปของวันที่8สิงหาคมปี67เนาะจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืม สอดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบคุณได้หลายครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านครับผม
ไปจ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ฝนไหลฝนไหล
เพราะว่าฝนจะไล่แล้วครับผม
ฝนไหลฝนไหล